ความรู้คู่สุขภาพโดยโรงพยาบาลกระบี่นครินทร์อินเตอร์เนชั่นแนล
สวัสดีครับ วันนี้เรานำทุกท่านมาทำความรู้จักกับแพทย์เฉพาะทางด้านอายุรกรรมโรคหัวใจของโรงพยาบาลนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมบูรณ์กล่ำเกิดผล เป็นอายุรกรรมโรคหัวใจ ประจำโรงพยาบาลกระบี่นครินทร์อินเตอร์เนชั่นแนลครับ
อาจารย์ครับ หัวใจเนี่ยถือว่าเป็นอวัยวะหนึ่งที่สำคัญมากในร่างกายของเราใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องครับ หัวใจเนี่ยมันเป็นอวัยวะอย่างหนึ่งของร่างกาย เปรียบเทียบได้กับว่าหัวใจเนี่ยเป็นเหมือนปั๊มน้ำในร่างกาย สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหัวใจมันผิดปกติ เลือดมันก็จะไปผิดปกติด้วย เพราะฉะนั้นทุกอย่างเลยมันจะมีปัญหาหมดเลย ทั้งสมอง ตับ ไต แขนขา ทุกอย่างจะมีปัญหาหมดเลย ก็คือการขาดเลือด เพราะฉะนั้นโดยตัวของหัวใจเองเนี่ยก็ต้องการเลือดไปเลี้ยงมันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเส้นเลือดส่วนหนึ่งสามเส้นเนี่ยก็ส่งเลือดไปเลี้ยงตัวมันด้วยเหมือนกัน ขาดเลือดด้วยจากสาเหตุอะไรก็จะมีจากหลายสาเหตุ แต่โดยสำคัญที่เราจะต้องรักษาโดยเร่งด่วนก็คือตัวเส้นเลือดของที่ไปที่ไปเลี้ยงหัวใจเนี่ยมันเกิดการตีบตันก็เลยทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจได้ไม่ดีนะครับ อย่างที่สองก็คือตัวของลิ้นหัวใจ ลิ้นหัวใจนี้อาจจะมีการตีบหรือตันได้ มันก็ทำให้เกิด การสูบฉีดเลือดในหัวใจเนี่ยผิดปกติไป อย่างถัดไปก็คือหัวใจอาจจะมีการเต้นผิดจังหวะ โดยปกติแล้วหัวใจของเราเนี่ยมันจะมีเหมือนกับเป็น คล้ายๆหัวเทียนจุดกำเนิดออกมาเป็นครั้งๆเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอ แต่ในบางครั้งหัวใจมีการบีบตัวที่ไม่สม่ำเสมอ ก็จะทำให้เลือดที่ออกมาจากหัวใจเนี่ยมันก็ทำออกมาน้อยบ้างมากบ้าง ก็จะทำให้อวัยวะต่างๆที่ต้องรับเลือด หรือแม้แต่โดยตัวของหัวใจเองก็จะมีปัญหาตามไปด้วย ส่วนโรคอื่นๆก็จะมีอีกตามมาเช่น กล้ามเนื้อหัวใจที่มัน หนาตัวผิดปกติ หรือว่าห้องของหัวใจมันบานออก ก็จะทำให้หัวใจทำงานผิดปกติ โดยปกติหัวใจเนี่ยมันจะบีบตัวคลายตัว บีบตัวคลายตัว อัตราส่วนนี้เราจะอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในบางคนมันอาจจะต่ำกว่านี้ก็ได้ ก็จะทำให้สมองขาดเลือด ไตขาดเลือด หรือน้ำท่วมปอด
คนส่วนมากเนี่ยจะรู้จักเกี่ยวกับโรคกล้ามเนื้อหัวใจตาย แต่อาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ รายละเอียดทั้งหมด ในในเกี่ยวกับโรคกล้ามเนื้อหัวใจตาย วันนี้อาจารย์ช่วยอธิบายให้ ทราบข้อมูลมากยิ่งขึ้นได้ไหมครับอาจารย์
อ๋อได้ครับ ส่วนใหญ่จะรู้จักโรคนี้เป็นหลักๆเนาะ ส่วนโรคพวกหัวใจเต้นผิดจังหวะลิ้นหัวใจรั่วเนี่ยก็จะรับรู้น้อยลง อตอนนี้เรามาคุยเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจตายก่อน เริ่มต้นเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจก็คือเหมือนกับอวัยวะชิ้นหนึ่งที่เราคุยกันไปแล้วเนาะ มันก็จะมีเลือด เส้นเลือดสามเส้นนะครับ ส่งเลือดมาเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อหัวใจมันก็ได้รับเลือดนี้มันก็จะอยู่รอดของมันแล้วก็ทำงานของมันตามปกติ เพราะฉะนั้น ที่เกริ่นไปข้างต้นเนี่ยว่า แล้วถ้าเกิดกล้ามเนื้อหัวใจตายคือมันขาดเลือดแล้วมันตาย ทำไมมันถึงขาดเลือดนี่แหละเลือดจากเส้นเลือดสามเส้นนี้มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะนั้นโรคนี้มันเป็นโรคของเส้นเลือดเริ่มต้นจากเส้นเลือดก็คือเลือดไม่ดีทำให้เส้นเลือดไม่ดีก็เช่นเป็นเบาหวาน เป็นความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง พวกนี้หลักๆก็จะทำให้เลือดมันไม่ดี เส้นเลือดผนังของเส้นเลือดทำงานผิดปกติ
ครับ
พอระยะยาวขึ้นมันก็เลยเกิดความผิดปกตินั้นก็เลยปริ แตก อาจจะมีสิ่งกระตุ้นทุกความเครียดสูบบุหรี่เป็นไข้ติดเชื้อพวกนี้ก็กระตุ้นทำให้ร่องรอยที่มันไม่ดีในผนังเส้นเลือดเนี่ยมันแตก
ครับ
อย่างแรกเลยที่ต้องทำก็คือต้องไประวัง ไปป้องกันเบื้องต้นก่อนเลยก็คืออย่าให้มีเบาหวานความดันไขมันหรือถ้าเป็นอยู่เราก็ต้องควบคุมมันรักษามันให้ดีนะครับ
ครับ
ส่วนอายุที่มากขึ้นแล้วเป็นความเสี่ยงด้วยอันนี้เราควบคุมไม่ได้อยู่แล้วเราก็ต้องออกกำลังกายทำอะไรไปทำให้เราแข็งแรง
ครับ
นะครับ อาการหลักๆก็คือมันพอมันขาดเลือดแล้วเนี่ยก็จะมีอาการ แต่แรกๆเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของเหนื่อยง่ายก่อนพอเหนื่อยง่ายถ้าเป็นมากขึ้นปุ๊บก็จะมีเรื่องเจ็บแน่นหน้าอกถ้าเกิดแน่นในขณะที่เราเดินออกกำลังกายแน่นหน้าอกมีเหงื่อแตกหายใจไม่สะดวกด้วยอันนี้จะยิ่งเหมือนมาก แต่ก็ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะบางทีอาการเหล่านี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับโรคกระเพาะโรคกรดไหลย้อนด้วย เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับจุดสำคัญ บางคนคิดว่าเป็นโรคกระเพาะโรคกรดไหลย้อนแล้วก็ไม่มาตรวจ
ครับ
สุดท้ายเป็นโรคหัวใจ แต่บางทีอาการเป็นอย่างนี้เราคิดว่าเป็นโรคหัวใจ ก็ไม่ได้เป็นก็ได้
ครับ
เพราะนั้นนี่คือความปลอดภัยว่าถ้ามีอาการมีความเสี่ยงต้องมาตรวจก่อนการตรวจเราก็ทำได้เบื้องต้นเลยเนี่ยทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจก่อนเลย ถ้าเกิดมีเส้นเลือดตีบหรือตันค่อนข้างชัดเจนเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจมันตายไปเนี่ย คลื่นไฟฟ้าหัวใจ อี เค จี เนี่ยมันจะบอกเราได้เลย
ครับ
นะครับอย่างที่สองก็คือตรวจเลือดเหมือนกับตับอักเสบเหมือนเรากล้ามเนื้อหัวใจตายเนี่ยมันก็จะมีส่งออกมาในเลือด เราก็ไปตรวจเลือดได้ เราก็จะมาดู อัลตราซาวด์หัวใจที่เรียกว่า Echocardiogram ดูว่าการบีบตัวของหัวใจที่หมอพูดไปแล้วเนอะ
ครับ
หัวใจมันบีบตัวคลายตัวบีบตัวคลายตัว มันอาจจะเป็นบีบอย่างนี้ก็ได้คือมีบางส่วนที่มันบีบตัวน้อยลงหรือไม่บีบตัวเลย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเจอว่าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจตาย คนนี้มีโอกาสเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตด้วยสูง ถ้าเป็นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วแล้วมาด้วยอาการแน่นหน้าอกโอกาสเป็นโรคหัวใจสูง เส้นเลือดมันจะเสียทั่วตัวแต่เวลาเราให้ยามันรักษาทั่วตัวเหมือนกัน
อาจารย์ครับอาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับว่า อายุเท่าไหร่ถึงจะสมควรตรวจคัดกรองเกี่ยวกับโรคหัวใจครับอาจารย์
ครับเรื่องอายุตอนนี้น่าจะพูดยากเพราะว่า จากที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นโรคที่จะเห็นว่ามันเป็นโรคของเส้นเลือดและมันเป็นโรคของความเสื่อมเนาะ
ครับ
พออายุมากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นโอกาสเป็นเนี่ยมากขึ้นแต่หลังๆมาเนี่ยจะพบว่าอายุที่เป็นเนี่ย อายุน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆมันด้วยจากปัจจัยหลายอย่างเนาะ
ครับ
หมอคิดว่าน่าจะจากอย่างหนึ่งที่เห็นชัดเจนเนี่ย อาจจะเป็นจากเรื่องของอาหารการกินที่เปลี่ยนไปก็เลยทำให้ตัวพอเรากินเข้าไปมันก็ไปอยู่ในเส้นเลือดเลือดก็เสีย
อืมครับ ครับ
เส้นเลือดก็เสียเพราะฉะนั้นโรคต่างๆก็เลยเกิดได้มากขึ้นแต่หลักๆตอนนี้เนี่ยก็คือคนที่อายุสูงอายุมากขึ้นเนาะแล้วก็มีโดยเฉพาะมีโรคประจำตัวเบาหวานความดันไขมันโรคไตหรือว่าโรคเส้นเลือดสมองอะไรพวกนี้ ก็ควรจะมาตรวจหัวใจเอาไว้ด้วยก็คืออย่างน้อยทำ อี เค จีคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้วก็อัลตราซาวด์หัวใจเพื่อดูว่าการทำงานของหัวใจลิ้นของหัวใจโดยรวมโดยภาพรวมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเกิดเราไปเจอสิ่งผิดปกติ ก็จะได้
รักษาทัน
รักษาหรือว่าให้ยาไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดไม่มีอาการเลยก็ควรจะตรวจสุขภาพเนี่ยประจำสักปีละครั้งเพื่อดูอาการ แต่โดยโดยรวมของตัวอัลตราซาวด์หัวใจเนี่ยถ้าเกิดเราเจออะไรเล็กๆน้อยๆเส้นมันตีบหรือว่าตันเล็กน้อยเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำทุกปีก็อาจจะประมาณสัก สามถึงห้า ปีเราก็ตรวจซ้ำสักครั้งหนึ่ง
ครับ
อยู่ที่แต่ละคน แต่ถ้าเกิดแบบไม่ดูอายุเลยอย่างเงี้ยแล้วมีอาการมาอย่างนั้นก็ควรมาเลย
ครับ
โดยโดยหลักๆเนี่ยผู้ชายอายุสี่สิบปี แล้วถ้าสูบบุหรี่ด้วยเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็นความเสี่ยงระดับปานกลางแล้วถ้าเกิดมีอาการที่แบบ อาการที่แบบไม่ค่อยเหมือนนะ
ครับ
อย่างเงี้ยก็จะต้องมาตรวจหัวใจต้องมาเดินสายพานดูแล้วกระตุ้นทำให้หัวใจมันทำงานมากขึ้นแล้วดูว่ามันมีปัญหาของเส้นเลือดไหม
ครับ ครับ อาจารย์ช่วยแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหัวใจโดยรวมให้ทุกท่านทราบหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวขออนุญาตแบ่งออกเป็นสองกลุ่มแล้วกันเนาะกลุ่มที่เป็นโรคหัวใจแล้วกับที่ยังไม่เป็นแล้วกันเนาะกลุ่มที่เป็นโรคแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดเป็นโรคหัวใจแล้วเนี่ยก็ต้องกินยาให้สม่ำเสมอ ก็ต้องควบคุมอาหารอย่ากินแบบรุนแรงเกินไปแล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยควรจะออกกำลังกายสามสิบนาทีต่อวัน ห้าวันต่อสัปดาห์อันนี้สำหรับคนเป็นโรคหัวใจเนาะ ก็จะทำให้เนี่ยร่างกายของทำให้ร่างกายแล้วก็หัวใจเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วย
ครับ
การสูบฉีดเลือดการทำงานของหัวใจมันจะดีขึ้น
ครับ
นะครับทีนี้กลุ่มของคนที่ ยังแข็งแรงอยู่
ครับ
ไม่มีอะไรเลยเนี่ยก็เราจะมารู้ตัวอีกทีตอนที่เรา ไปเที่ยวไปเดินเยอะๆไปออกกำลังกายเยอะๆเนี่ยเราก็จะรู้แล้วอย่างของหมอเนี่ยก็จะเห็นตอนคนที่มาเดินสายพานตรวจสุขภาพอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าคนไหนแข็งแรงคนไหนไม่แข็งแรง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะทำให้ หัวใจแข็งแรงกล้ามเนื้อทุกอย่างเนี่ยมันแข็งแรงตามไปด้วย
ครับ
ส่วนอาหารก็เหมือนกับคนที่เป็นโรคครับถ้าเกิดควบคุมได้ก็จะดีมาก
ถ้าเกิดมีอาการก็ต้องมาตรวจ
ตรวจถ้าเกิดไม่มีแล้วเราคิดว่าอายุมากขึ้นแล้วสี่สิบเดี๋ยวนี้หมอคุยไปเนาะก็ควรมาตรวจบ้างอย่างเงี้ยครับนะ
ครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นะครับ
ครับ
ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับ เรื่องโรคหัวใจการดูแลสุขภาพหัวใจของเราทุกคนครับอย่าลืมนะครับหากท่านมีปัญหาหรืออยากปรึกษาเกี่ยวกับการตรวจหัวใจท่านสามารถเข้ามาตรวจได้ที่โรงพยาบาล Krabinakharin อินเตอร์เนชั่นแนลของเราครับขอบคุณครับ